คุณเข้าใจภาพมาแล้วผมถึงบอกว่าเวลาที่ เลือกตำแหน่งเก้าอี้ดูกันให้ดี
เพราะฉะ
มันมีผล
นั้น
สัมฤทธิ์หมด
ถ้าดูแล้วทั้งเพื่อไทยทั้งก้าวไกลมันมีเกมซ่อนกลซ่อนเกมอยู่เหรอ
โอ้โห
ก็รอส้มหล่นเลย
ไม่ได้รอเฉยๆเดินด้วย
รอส้มหล่น ส้มหล่นก็มีโอกาสถ้าดูจากที่พูด
ใช่
ครับ
ถึงเพราะมีวิบากกรรมเยอะแล้วก็ส้มหล่นที่พูดถึงให้ดูตรงนี้ฮะ
ครับ
บันไดสามขั้นของการรอส้มหล่นเนี่ย
ก็ขั้นแรกเพื่อไทยคุณอุ๊งอิ๊งปล่อยก้าวไกลตั้งรัฐบาล
อยู่ตรงนี้ 313 ตัวนี้ขั้นนี้
นี่
สนับสนุน
ล้อรอล้อรอจัดการไปเลยก้าวไกลเราสนับสนุนคุณบันไดขั้นแรก
สนับสนุน ขั้นแรกเลย
เราไม่แข่ง
ก็
บันไดขั้นที่สองมีทั้งสวมีทั้งเรื่องปมสื่อหุ้นไอทีวีว่าจะผ่านไม่ผ่าน
ครับ
ถ้าสมมุติไม่ผ่านสวหรือว่าเจอวิบากกรรมของหุ้นสื่อหุ้นอะไรเนี่ยมันจะไปขั้นที่สาม
มันจะไปขั้นที่3ครับ
ถูกต้อง
คราวนี้ไอ้ที่ล้อรอเรารอมาแล้ว และเราจะทำแล้วคราวนี้
เพราะฉะนั้นส้มจะหล่นที่ขั้นนี้
ถูกต้องครับ
คือต้องบอกว่าเพื่อไทยไม่จำเป็นต้องออกตัวเพราะการตั้งรัฐบาลอีกยาวไกล
ถูก
นะ
อีกยาวไกล